ถ้าฉันจะให้รางวัลแกให้ของขวัญแกแกอยากได้อะไรอะ เอาที่อยากได้ลองดูดิถ้าไม่เหนือหนาเหนือบ่ากว่าแรงฉันจะซื้อให้
ได้เรือดำน้ำ
ของขวัญเงินเสี่ยงขึ้นสู่ตารางเนาะ
แล้วผมไปได้ยินข่าวมา
ข่าวอะไรกัน
ผมได้ยินข่าวจากในทีวี
ว่า
มีฝรั่งตกบ่อจระเข้
เฮ้ยที่ไหนอะ
ที่ฟาร์มจระเข้อะ
แล้วเป็นยังไงจระเข้กัดไหม
ไม่ฮะ
จระเข้ไม่กัดฝรั่งเหรอ
ไม่กัดนะ
ทำไมอะ
ก็จระเข้มันไม่กินผลไม้
ใครทำฝรั่งตกวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ใช่พ่อเขาผมจะไปรู้
ก็ไม่ถามว่าเป็นใครหรอก ก็เห็นว่า เห็นฝรั่งตกน้ำบ่อจระเข้ก็ถามว่าใครอะคนทำฝรั่งตก
ครับ ผมก็ไม่รู้ผมไม่ใช่พ่อเขา
ไอ้เรื่องพ่อเขาไม่เกี่ยวหรอกจะคุยกันไม่ได้เพราะคำนี้แหละ เอ็งเป็นคนพื้นเพคนจังหวัดไหนวะ
ตอนเกิดมาก็อยู่ยโสธรครับผม
อ๋อเป็นคนยโสธรเหรอ
ครับผม
ยโสธรนี่อยู่ในพื้นที่ของภาคอะไรนะ
ภาคใต้ครับ
ระบบไหลเวียนโลหิตเป็นไงวะ ไม่มั่วตัวไงฮะ แต่ยโสธรอุบลอุดรกาฬสินธุ์นี่แถวอีสาน
ครับผม
แถวเหนือจะมีจังหวัดอะไรบ้างแถวเหนือน่ะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่แล้วก็
เชียงราย
ลำพร
ลำพอน
ลำปาง
ลำปาง
ปักใต้นี่ก็จะเป็นจังหวัดอะไรนะเลยเพชรบุรีไปก็จะเข้าจังหวัด
ปราจีน
ประจีน จังหวัดปราจีนได้อีกหนึ่งชุดนะ ก็จะไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
แต่ว่าเราคุยกันถูกคอดี
ครับผม